มีข่าวดียังไงจ๊ะ
ครับผมก็ข่าวดีก็ดีครับก็ขอแต่งงานใช่ครับ
เออ
ทำไมต้องไปขอในป่าอะไรเงี้ย
เออพูด พูดถึง moment วันนั้นหน่อยสิ
คือ ผม plan อยากจะ ขอแต่งงานมาพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ คือด้วยความที่ตอนแรกก็วางแผนว่าอยากจะไปขอในที่ที่มันพิเศษมากๆเนี่ยครับอยากไป ต่างประเทศไปที่วิวสวยๆจริงๆเงี้ยแต่ด้วยสถานการณ์มันก็ไม่อำนวยใช่ไหมครับก็ ผมก็เลยพกแหวนไว้ตลอดเวลาพกแหวนแต่งงานว่าถ้ามันมี moment ที่ น่ารัก แล้วก็เป็น moment ที่มันควรจะ ก็จะขอตอนนั้นเลยพอดีตอนนั้นไปเดินทางไปเชียงดาวครับแล้วก็ อายเขาเป็นคนชอบป่าเขาอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะแล้วรู้สึกว่า moment นั้นมันน่าประทับใจมากเลยมันไม่ต้อง สวยงามแบบประดิษฐ์ประดอยอะมันสวยงามด้วย หัวใจของคนสองคนที่มันอยู่ใน สถานการณ์นั้นๆผมก็เลย อ่ะในป่าก็ในป่าแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็ <laughs> ไม่เหมือนใครดีอ่ะ
เออ
คือ ไม่ว่าจะ เป็นที่ไหนแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าให้เลือกอีกครั้งกลับไปวันนั้นอีกครั้งก็คงจะขอณวันนั้นเหมือนเดิม
เออตัดสินใจนานไหมตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นะ
เตรียมตัวนานไหมแบบ
เออ
มันก็ยากนะเพราะว่าเราก็ไม่เคย คิดจะขอแต่งงานมาก่อนในชีวิตเนี่ยครับไม่รู้ว่า พิธีการขอแต่งงานผู้หญิงสักคนหนึ่งมันต้องคุกเข่าหรือเปล่าวะมันจะต้องมีช่อดอกไม้ใหญ่ขนาดไหนวะ background ควรจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย ปล่อยมันไปตามธรรมชาติดอกไม้ก็ไม่ได้มีดอกไม้ที่สั่งมาจากร้านสวยๆเราก็เลือกที่จะแบบเก็บดอกไม้ป่าแถวนั้น คือมันอาจจะไม่ได้มีมูลค่าทางการเงินแต่มันมีมูลค่าทางการใจก็ผมรู้สึกว่า มันน่ารักดีแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้ขอแต่งงาน ใน moment นั้นครับ
ณวันนั้นเขาจับพิรุธเราได้ไหมว่าเรา
เออ
โปแตก
เตรียมแผนอะไรไว้อะไรเงี้ย
เออมีโป๊ะแบบกลัวโป๊ะไหมอะไรอย่างเงี้ย
วันขอแต่งงานเหรอ
ใช
วั
่
นที่
ก็ จริงๆคุยกันมาก่อนครับคุยกันว่า เราคบกันครั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะ แต่งงานในวันหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วครับก็ ขอโทษนะครับ
โทรมา
อ่ะโทรตาม
โทรตามนะ
ไอ
เอ้ย
นะฮะ
<laughs>
<laughs> ขอโทษครับ
อายจริงป่ะคะ
อาย
จริงเหรอ
แต่นัดทานข้าวกันแต่ว่า
ความสามารถอายเลย
เรียวเรียวเรียวมากเลย
ความสามารถอายเลย
real time มาก
เมื่อกี้ถามว่าไงนะครับ
เขาจับพิรุธเราได้ไหมเราปล่อยโบไหม
เออ กลัวโป๊ะไหมอะไร
คือมันเกิดจากการคุยกันมาก่อนแต่ว่าไม่ได้นัดแนะว่าจะต้องไปขอแต่งงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเคยบอกอายว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีโอกาสไป ต่างประเทศวิวสวยๆเนี่ยเราอยากขอแต่งงานในวิวสวยๆเหมือนกันแต่ก็วันนั้นอายไม่รู้เลยครับไม่มีใครรู้มาก่อนว่าจะขอแต่งงานผมเองก็ไม่รู้แค่ รู้ว่ามีแหวนอยู่ในกระเป๋า สตางค์ตลอดเวลาใช่ครับ
อะไรในตัวอายที่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละที่จะเป็นภรรยาของเราเป็นแม่ของลูกอะ
คือ อายเขาเป็นคนที่ รักครอบครัว เหมือนเราเป็นคนที่รักครอบครัวมาก priority แรกของการทำงานเนี่ยก็คือเราอยากจะดูแลครอบครัวให้สบายรักพ่อแม่รักคนตีกลองตรงนั้นด้วย ตีจังเลย
ต้องพูดดังขึ้นนิดนึงนะ
ครับก็
เดี๋ยวมันเสร็จแล้วแหละกระชับ
ผม
เออเออ
กระชับ
เออ
ใช่ ก็อายเขาเป็นคน รักครอบครัวเหมือนกันครับแล้วก็ ไม่รู้สิเรารู้สึกว่าเขาไม่ประดิษฐ์ประดอยอ่ะเขาเป็น นางเอกละครที่ มีความธรรมชาติสูงมากเราอยู่กับเขาแล้วเราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่รู้ผมก็รู้สึกว่า ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะครับ
หลังจากนี้วางแผนไว้ยังไงบ้าง
วันแต่งจริงๆวันไหนมั่น
เออวันแต่งมีเลิกมียามอะไรอย่างเงี้ยหรือยัง
เลิกแต่งงานเป็นพฤษภาครับ ใช่เป็นพฤษภาปีหน้าแต่ก็ มันยากมากเลยนะวันนี้เราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะทำให้เรา แต่งงานได้กี่คนตอนนี้เขา ให้ได้สูงสุด100 คนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ มันมีความยากลำบากตรงนั้นเพราะว่าเราไม่มี reference ว่า มันจะต้องแต่งแบบไหนถ้ามันเล็กลงแล้วถ้าเกิดคนที่เราจะชวนมาเนี่ยเขาควรจะเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือล่าสุด plan นั้นยังไม่อยากบอกเลยว่าจะเป็นที่ไหนเพราะว่ากลัวเปลี่ยนแต่ในใจที่คุยกันไว้นะครับก็อยาก กลับไปแต่งงานในที่ที่เราขอแต่งงานใช่ไปที่เชียงดาวครับเชียงดาวเป็น ที่ที่มี มนต์เสน่ห์บางอย่างที่ผมรู้สึกว่า อยู่ตรงนั้นแล้วเราอินกันทั้งคู่ ใช่ครับแล้วก็ล่าสุดซื้อที่ที่เชียงดาวไว้แล้ว
เอาซื้อเหรอ
ใช่เพราะรู้สึกว่า มันต้อง มีอะไรกับเราแน่ๆเลยที่เชียงดาวครับถ้าเกิดใครไปเชียงดาวเราจะเห็น ดอยหลวงใหญ่มากๆเป็น background นึกออกไหมมันเหมือนถ้าเราจะ สร้างคำมั่นสัญญาในการแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งผมว่านอกจากบุพการีแล้วอ่ะ คนที่จะเป็นสักขีพยานที่ดีที่สุดก็คือดอยหลวง
จะทำเอาไว้ทำเป็นเรือนหอเพื่อปลูกอะไรที่นู่นเลยหรือเปล่า
ที่ซื้อเหรอครับยังไม่ได้คิดเลยครับหรือถ้าเกิดคุณพี่
ใช่
รู้สึกว่าอยากจะให้ราคาดีผมอาจจะพร้อมปล่อย
อะไรนี้คือเตรียมเริ่มเตรียมงานไว้บ้างหรือยังครับว่าจะยังไง indoor outdoor อะไรอย่าง
มองอะไรไว้บ้างไหม
ณวันนี้เหรอครับ ก็มองว่าเราคงจัดไม่ได้ใหญ่มากตามสถานการณ์แล้วก็ แต่ว่าอยากให้เป็นงานที่พิเศษผมไม่อยากตัดเค้กปูนอะ ในงานแต่งที่แบบว่าพอเราไป เป็นพิธีที่แถแดแดแล้วก็มีเค้กปูนแล้วก็ตัดเค้กปูนแล้วก็มีเป่าลูกโป่งมาแล้วก็มีเด็กที่เราไม่รู้จัก เดิน <laughs> ผมอยากให้มันพิเศษสำหรับเราสองคนก็เลย อาจจะเป็นงานแต่งงานในรูปแบบที่ เราคิดมันขึ้นมาเองในสิ่งที่เราชอบเราจะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันเกินความจำเป็นแล้ว มันเสียสตังค์โดยใช่เหตุเราก็จะไม่ทำมันใช่ครับ แค่อยากให้คนที่ สนิทคนที่เรารักเนี่ย มาอยู่ในงาน ที่น่ารักงานหนึ่ง
ถ้าโควิดคลายจะมีโอกาสชวนไปญี่ปุ่นบ้างไหมคะขายของตอนท้ายด้วย
ใช่ ครับ
จะชวนไปญี่ปุ่นบ้างไหมอย่างนี้
อยากไปมากคือบ่นกับอายแทบทุกวันเลยครับว่า ถ้าเกิดญี่ปุ่นเปิดเมื่อไหร่เราต้องไปเป็นคนแรกนะคือแบบ จะไปทันทีที่เปิดไงครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่เมื่อกี้ก็แอบสืบตามบูธต่างๆพี่ครับเนี่ยมาตรงนี้แล้วเขาจะไปได้จริงๆเมื่อไหร่นะก็คาดว่าปีหน้าน่าจะไปได้แน่ๆแหละครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเดือนไหน
ค่ะขายของที่งานหน่อยค่ะไหนๆก็จะไปญี่ปุ่น
ฝากงานหน่อยค่ะ
ก็ผมว่าทุกคนน่าจะคิดถึงญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ณวันนี้ที่มันยังไปไม่ได้แล้วก็ มีอย่างหนึ่งที่ น่าจะไปเที่ยวแล้วเติมใจกับทุกคนคือการแคมปิ้งก็ลองหาสถานที่ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วและใครยังไม่มีอุปกรณ์ต่างๆก็ลองมาที่งานนี้ครับมี ของน่าซื้อมากมายก็ซื้อเก็บไว้ก่อน ใช่ครับ
โอเคนะโอเคค่ะ
ขอฝากอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้จ้า
ตอนนี้ครับก็ทำช่อง ให้อาย ใช่ครับก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ เพจกมนนะครับก็ไก่ออ่างมม้าออ่างนหนูออ่างนะครับก็เป็น อีกตัวตนหนึ่งของอายที่ หลายคนอาจจะเคยดูละครของอายมานะครับแต่ว่าผมว่าเสน่ห์ของอายทั้งหมดที่เรามองเห็นจากสายตาของเราที่กำลังจะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยผมว่าความน่ารักทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกมนอยากให้ทุกคนได้เห็น